เรื่องสั้นจบในตอนเรื่องเมทเซ็กซี่กับหนุ่มร้อนรัก แต่งเรื่องและให้เสียงโดยอนัตตา แกมองอะไรของแกวะ เสียงของบอยเอ่ยถามเพื่อน ที่ทำหน้าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง แต่พอกลับมาอยู่ที่นี่ เควิน ไอ้หนุ่มลูกครึ่งใบหน้าหล่อเหลา กลับเอาแต่จ้องมอง อะไรบางอย่างที่เขายังไม่รู้ ท่ามกลางผู้คนที่ยืนขยับ ย้ายสะโพกกันอยู่ตรงหน้า ชายหนุ่มยังคงเพ่งเล็งไปที่หญิงสาวคนหนึ่ง รูปร่างอวบอิ่ม ทว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่สาวที่ขายดริงก์แต่กลับเป็นเมดของเขาเอง เควิน บอยสะกิด นั่น เมดของฉัน มีผู้หญิงตั้งมากมายในงานเลี้ยงนี้ แต่แกกลับจ้องเมดของฉันราวกับจะกลืนกิน แกคิดดีแล้วหรือไงวะ ก็ดูหล่อนสิ ทั้งเซ็กซี่ ทั้งอวบอิ่ม อะไรอะไรมันก็น่าจะล้นมือไปหมด ยิ่งเขาว่าอย่างนั้น บอยก็ยิ่งถอนหายใจ เตือนไว้ก่อนนะเว้ย เมดของฉันคนเนี้ย ไม่ได้เล่นได้ง่ายๆ อย่างที่นายจะเคยหาได้ตามท้องถนนนะเว้ย ยิ่งบอยพูดอย่างนั้นเควินยิ่งยิ้มมุมปาก เพราะเขาไม่เคยไม่ได้อะไรที่อยากได้ คอยดูก็แล้วกัน บอยถอนใจเฮือก เห็นแล้วว่าเพื่อนรักค่อยๆลุกขึ้น และเดินไปที่เมดสาวคนนั้น ดาวหรือดาวน้อยที่แม่เขาเรียก กำลังยืนทำงานของเธออยู่ เธอทำหน้าที่ของเธออย่างสุขุมรอบคอบ นี่ไม่ใช่งานเลี้ยงแรกที่เธอได้ทำ หญิงสาวตั้งใจทำงานเป็นอย่างดี แม้รูปร่างเรือนร่างของเธอจะหนักไปทางเซ็กซี่สักหน่อย แต่เธอคิดว่าชุดที่เธอสวมอยู่นั้นมิดชิดและดูเรียบร้อย เธอรู้สึกได้เหมือนมีอะไรบางอย่างมายืนจ้องเธออยู่ หญิงสาวเงยหน้าเห็นเพื่อนของเจ้านายจึงยิ้มรับ มีอะไรให้ดิฉันช่วยหรอคะคุณ เธอเอ่ยถามอย่างสุภาพ แต่เควินที่จ้องมองเธอราวกับจะกลืนกินอยู่แล้ว กลับยิ้มเพลอย่างหนุ่มเพลย์บอย มีแน่ มีแน่จะสาวน้อยมาช่วยฉันตรงนี้หน่อย เธอเดินตามเข้าไปอย่างว่าง่าย มือยังถือผ้าที่ใช้เช็ดโต๊ะตามไปด้วย อ้อ สิ่งนั้นน่ะ เอาวางไว้ตรงนั้นนะจ๊ะ เธอยังงงกับคำพูดของเขา และเธอก็ทำตามโดยดี และเดินตามเข้าไปอย่างใสซื่อ ไม่รู้ตัวเลยว่าความเซ็กซี่ที่เธอปกปิดไว้จะเข้าตาหนุ่มร้อนรัก เธอเดินตามเข้าไปอย่างว่าง่าย และเขาพาเธอขึ้นไปที่ชั้นสอง หญิงสาวงงนิดๆ มองรอบข้างหน่อยๆ ในขณะนั้นบอยมองตาม เธอมองเจ้านายหนุ่มอย่างไม่เข้าใจ ในขณะที่เขาทำท่ายักไหล่เหมือนไม่สนใจ ตอนนั้นเองที่เธอเริ่มรู้แล้วว่าเธอต้องเผชิญหน้ากับอะไร แม้เธอจะเดินตามชายหนุ่มคนนี้ไปเงียบๆ แต่เธอก็ระวังระวัยอยู่ในที นี่ ในห้องนี้น่ะ ในห้องน้ำ เขาบอกมีคนไปอาเจียนไว้ในนั้น หญิงสาวโล่งอก ดีใจเหลือเกินที่เธอเอาแต่คิดมากไปเอง ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะจัดการให้คุณรอสักครู่นะคะ ว่าแล้วเธอก็เดินเข้าห้อง แต่เอะใจเล็กน้อยที่ผู้ชายคนนั้น จู่ๆก็เดินเข้ามา และมีเสียงปิดประตู นั่นเองทำให้เมษาวรีบหันไป ดาวน้อยถลึงตาจ้องเขาอย่างไม่อยากเชื่อ ชายหนุ่มค่อยๆถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกทีละนิดทีละน้อย ดวงตาของเขาวาววาม ขณะจ้องมองเรือนร่างเซ็กซี่ที่อยู่ในชุดเมด คุณจะทำอะไรคะคุณผู้ชาย เรียกฉันว่าเควิน คุณผู้ชาย กรุณาออกไปค่ะ ดิฉันจะทำความสะอาดให้ ก็ทำไปสิ เขาพูดเบาๆเรื่อยๆ และหย่อนก้นลงนั่งปลายเตียง หญิงสาวไม่ไว้ใจเขา แต่ก็คิดไปเองว่าเขาคงไม่ได้ว่าอะไร เขาคงไม่ทำอะไรเธอหรอก เพราะเธอเป็นแค่เมดเท่านั้น หญิงสาว ค่อยๆหันหน้าไปทางห้องน้ำ เธอมองหารอยอาเจียนแม้แต่กลิ่นก็ไม่มีมันสะอาดสะอ้านอย่างปกติ ตอนนั้นเองที่เธอเริ่มรู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเธอ ว้าย ร้องได้เพียงเท่านั้น ร่างอวบอิ่มก็ถูกรวบไว้ในวงแขนที่แข็งแกร่ง เธอหลบปากกับจมูกของเขาที่ก้มลงมาอย่างกระหายหิว หญิงสาวกรีดร้องลั่น เรือนร่างของเธออยู่ในร่างของเขา มือทั้งสองที่เตรียมจะประทุษร้ายถูกรวบเอาไว้ทางด้านหลัง ยอมฉันดีๆเถอะน่า เดี๋ยวฉันจะให้รางวัลอวบอิ่มแบบเธอ รับรองได้ต้องได้จากฉันไปเยอะแน่ ชายหนุ่มพูดอย่างย่ามใจ แต่หญิงสาวกลับดิ้นรนขัดขืนออกไปให้พ้นนะไอ้เฮงซวย ฉันไม่ขายตัวโว้ย คำของเธอทำให้เขาถึงกับตะลึง นี่เธอด่าฉันเหรอ แต่ไม่เป็นไร เซ็กซี่ดีแม่เสือสาว เขากดจมูกลงมาแถวๆบริเวณใบหู ทำไมนะแม่เสือคนนี้กลับดูเหมือนลูกแมวน้อยขนนุ่มๆฟูๆหอมๆ นี่เธอเป็นเมดจริงๆเหรอ ทำไมตัวถึงได้นุ่มนิ่มหอมกรุ่นอย่างนี้ล่ะ มีผัวหรือยัง แต่ละคำถามของเขาทำเธออดใจไม่ไหว หญิงสาวถึงกับหันหน้าไปหาเขาอย่างหมายมาด ชายหนุ่มเห็นท่าทางของเธอคิดว่าเธอคงจะอ่อนให้เขาแล้ว แต่เปล่าเลยเมื่อเขาก้มหน้าเข้ามาใกล้ เธอก็กัดหูเขาอย่างแรง โอ๊ย เจ็บนะโว้ย เขาผลักเธอออก หญิงสาวหัวเราะแหะๆ สะใจดีไหมล่ะคะ เมดคนนี้แหละที่ไม่ยอมทุกอย่าง อ้อ เชิญไปฟ้องคุณบอยได้เลยนะคะ ฟ้องได้เลย ดิฉันไม่กลัว ก็แค่ไม่มีงานทำ มีงานให้ทำต้องมากมาย หญิงสาวบอกแล้วเดินปึงปังออกมา ในตอนนั้นเองเธอเห็นบอยยืนอยู่หน้าห้อง เป็นอะไรหรือเปล่า หญิงสาวเชิดหน้าใส่เขา รู้แหละว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้น เพราะเพื่อนของเขาไอ้เควินมันร้องอย่างกับควายถูกเชือด ในตอนนั้นเองเขาก็ได้แต่ปล่อยให้หญิงสาวเดินผ่านไปเงียบๆ เธอทำงานของตัวเองไปอย่างเรียบง่าย จิตใจขุ่นมัวในขณะที่เห็นเควินและบอยออกมาจากห้องและเดินลงมาจากชั้นสอง หญิงสาวทิ้งค้อนให้ชายหนุ่มทั้งสองในขณะที่บอยหัวเราะเบาๆ ฉันบอกนายแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ง่าย หล่อนเป็นใครวะ เป็นแม่ แม่ของฉันเก็บหล่อนมาเลี้ยงน่ะ ความจริงแล้วไม่ได้ถือว่าเก็บนะ แต่ว่าครอบครัวของหล่อนน่ะ มันไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ในตอนนั้นเหมือนป้าของหล่อนเอามาฝาก แม่ก็เลยรับไว้เห็นว่าน่ารัก แล้วท่านก็มีแต่ลูกชายก็อย่างว่าละนะ การได้มีเด็กผู้หญิงสักคนอยู่ในบ้านมันก็ทำให้ท่านชุ่มชื่นหัวใจ แต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนว่าคงอยากได้เงินพิเศษละมั้ง ถึงได้ขอแม่มาเป็นเมดในงานนี้ เควินได้แต่ฟัง เขายังคงหมายมาดเธอ ดวงตาคู่คมคู่นั้นยังคงจ้องมองเธอราวกับจะเอาชนะให้ได้ เขาเพิ่งรู้ว่าเธอยังเรียนอยู่ชั้นมหาวิทยาลัย เธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ได้คิดว่าเป็นลูกเลี้ยงที่พ่อของบอย แม่ของบอยเก็บเธอมาเลี้ยง ให้การศึกษาต่อเธอ แต่เธอก็เป็นคนถ่อมตัวและใช้ชีวิตอย่างปกติเรียบง่ายที่สุด เขารู้มาว่าหล่อนไม่เคยขอเงินพ่อแม่ของบอย แต่มักจะหาเงินใช้เอง และทำงานพิเศษเล็กๆน้อยๆ ส่วนงานที่เป็นเมดในงานเลี้ยงของบอยนั้น เธอมองว่าเธอมักจะได้ทิปและมีเงินเก็บเยอะแยะ อยากรู้จังผู้หญิงคนนั้นคิดอะไร อยู่ๆเพลย์บอยร้อนรักก็นึกสนใจผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมา ใช้นิ้วคลำหูป้อยๆ มันยังเป็นรอยแดงเพราะถูกเธอกัด แต่เขากลับไม่ใส่ใจในสิ่งที่เธอทำกับเขา เย็นวันหนึ่ง หญิงสาวเตรียมจะกลับไปที่ทำงานของเธอ ในขณะนั้นก็มีรถเปอร์เช่มาจอดอยู่ข้างๆ เธอหันไปมองอย่างไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เพราะตัวเธอไม่ค่อยติดหรูหรา ว่าไงจ๊ะสาวน้อย เสียงนั้นทำให้เธอต้องหันไปมอง เพราะมันฟังดูคุ้นเหลือเกิน คุณนั่นเอง เธอพูดง่ายๆ และเขาก็บอกว่า ใช่ ฉันนั่นเอง มีอะไรหรอคะ ไม่มีอะไรมาก มากไปกว่าอยากพาเธอไปส่ง ไปส่งที่ไหนล่ะคะ นรกหรือสวรรค์ ไม่ล่ะค่ะ เก็บรถหรูๆของคุณ กับหน้าตาดีๆ อารมณ์หื่นๆของคุณไปใช้กับคนอื่นเถอะ พูดจบเธอก็สะบัดบ๊อบอย่างไม่แยแส และเดินไปที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง เปลี่ยนชุดและทำงาน เธอออกมาจากห้องก็พบว่าเขามายืนอยู่ในร้าน เดินดูโน่นนี่เหมือนทิ้งอารมณ์ เขามาทำอะไรที่นี่ รุ่นพี่ของเธอถาม เธอยักไหล่ ไม่ทราบสิคะ พี่ลองถามเขาดูสิ พี่เห็นเขาเดินดูข้าวของแต่ไม่เห็นเขาจะซื้ออะไรเลย คนระแวงเพราะเคยถูกขโมยของมาแล้วก็เลยหวาดกลัวเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวหนูไปทำให้ก็ได้ ดาวน้อยพูดอย่างมีไมตรีและเดินเตร่ไปทางเขา คุณจะซื้ออะไร ไม่ได้ซื้ออะไรแค่มาดูสาว คุณนิ่มมัน เธอกล้ำกลืนคำที่จะพูด อยากจะข่วนหน้าหรือไล่แห่เขาออกไปแต่ด้วยความเป็นพนักงานเธอทำแบบนั้นไม่ได้ คุณออกไปจากที่นี่เถอะค่ะ พวกเราต้องการจะทำงานกัน และที่นี่ก็มีขโมยบ่อย การที่คุณมายืนเก้ๆกังๆในชุดแบบนี้ทำให้พวกเราหวาดระแวงทำงานกันไม่ได้ ฉันเหมือนขโมยขนาดนั้นเลยเหรอ เขาผายมือไปที่รูปร่างที่แสนน่าประทับใจของตัวเอง เสื้อผ้าราคาแพงและรถที่จอดอยู่หน้าร้านทำให้ทุกคนเกรงใจ ใครจะรู้ล่ะคะ บางทีขโมยก็อาจจะมาในมาดของไฮโซก็ได้ เขาหัวเราะ ในลำคอ เธอนี่มันปากร้ายนักนะแม่สาวเซ็กซี่ เธอชักจะเหลืออดแล้ว ต้องเดินเข้าไปข้างในเพื่อสงบสติอารมณ์ เพราะไม่อยากจะใส่อารมณ์กับผู้ชายคนนี้ รุ่นพี่เดินตามเธอเข้ามา รู้แล้วว่าเขาต้องการอะไร หญิงสาวพยายามสะกดกั้นอารมณ์ ต้องการหนูนั่นเองแม่ดาวน้อย ใครใช้ให้เธอเซ็กซี่ขนาดนี้ละจ๊ะ นั่นพ่อหนุ่มปอร์เช่ยังมาตามจีบเธอ แหม ไอเราก็นึกว่าเขาแกล้งแต่งตัวดีเพื่อที่จะมาขโมยของ ที่ไหนได้แค่อยากขโมยหัวใจสาว เขารู้หรือเปล่าล่ะ ว่าเธอน่ะกลืนยาก ก้างชิ้นโต หญิงสาวส่ายหน้าช้าๆ ไม่เอานะพี่ หนูไม่อยากยุ่งกับเขาหรอก ที่พูดแบบนี้เพราะเธอไม่อยากเป็นของเล่นของคนรวย ผู้ชายรวยๆน่ะก็เห็นพวกเราเป็นของเล่นทั้งนั้น หญิงสาวรู้สึกเซ็ง และออกไปทำงานต่อ เธอโทรศัพท์หาพี่ชายอีกคนที่ชื่อพี่บอย พี่คะ พี่ช่วยบอกเพื่อนพี่ให้เขาออกไปจากร้านของหนูได้ไหม เธอบอกอย่างใจเย็น ออกจะเกรงใจเพราะเธอไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายกับบรรดาพี่ๆ ที่มองเธอเป็นแค่น้อง เห็นทีว่าพี่จะพูดอะไรไม่ได้ เพราะไอ้เควินคนเนี้ยมันเอาแต่ใจตัวเองตามประสาลูกคนเดียว แล้วมันก็ถูกพ่อมาสปอยซะจนเคยตัว พี่ห้ามมันไม่ได้หรอก เพราะว่า ถ้ามันได้อะไร มันอยากได้อะไรก็ต้องให้มัน และมันก็ต้องเอาให้ได้ด้วย เอาใจช่วยนะน้องสาวสุดที่รัก หวังว่าจะสลัด ปลิง ให้พ้นจากตัวก็แล้วกัน พูดเหมือนติดตลกแต่เธอไม่ตลกด้วย หลังจากนั้นเธอก็พ่นลมหายใจออกมา อย่างใช้กำลังและความคิด เพื่อรวบรวมการตัดสินใจ และแล้วเธอก็ค่อยๆเดินออกมาจากห้องพักพนักงาน เพื่อเผชิญหน้ากับเขา ชายหนุ่มกำลังใช้โทรศัพท์ ซึ่งเขามองเธอยิ้มๆโบกมือให้นิดหน่อย อ๋อ เขากำลังคุยกับพี่ชายของเธอ บอยคงกำลังพูดกับเขาให้เขาถอยห่างมาจากเธอซะ เพราะเธอจำเป็นต้องทำงานแต่ผู้ชายคนนั้นหรือจะยอม เธอรู้ได้จากอาการของเขา ผู้ชายคนนี้ไม่มีวันยอมง่ายๆแน่ และเธอก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างนั้นใช่ไหม โทรฟ้องพี่ชายเหรอจ๊ะ ขอโทษทีนะ เพราะฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้อย่างที่พี่เธอบอกนั่นแหละ เธอพยักพเยิดให้เขาออกไปทางหน้าร้าน เขารู้ได้จากสรีระท่าทางของเธอ หญิงสาวไม่ระย่นย่อในการจะอธิบายให้เขาฟัง ขอโทษทีเถอะนะคุณเควิน ดิฉันเนี่ย เป็นแค่คนธรรมดา ไม่ได้ต้องการจะมอบตัวมอบหัวใจให้กับคุณ ขอโทษทีเถอะนะ มีผู้หญิงตั้งมากมาย ดูอย่างรุ่นพี่ฉันสิ เธอพยักพเยิดเข้าไปในร้าน เห็นรุ่นพี่ที่มีใบหน้าสวยงามอยู่ในนั้น เธอมองคุณอย่างกับเทพบุตร ในขณะที่ผู้หญิงคนอื่นๆ ก็มองคุณแบบนั้น ต้องการคุณมากมาย แต่คุณกลับมาสนใจผู้หญิงที่ไม่มีอะไรเลย ไม่สนใจคุณ ทำไมคะ เธอถามเป็นการทิ้งท้าย และเขาก็บอกได้ง่ายๆ เพราะฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้ แม้เธอจะไม่ยินยอมพร้อมใจก็ตาม คำพูดนั้นมันเป็นคำพูดที่กำปั้นทุบดินที่สุด และหญิงสาวไม่อยากฟังอีกต่อไป เธอจึงเลือกที่จะเดินกลับเข้าไปในร้าน เขาอยากจะทำอะไรก็เรื่องของเขา และเขาก็เตร็ดเตร่อยู่แถวนั้นจนกระทั่งเธอเลิกงาน ดูสิว่าเขา จะทำอะไรได้ ถ้าเธอไม่ยินยอม หญิงสาวกลับบ้าน โดยการขึ้นรถเมล์ แม้เขาจะเชิญชวนให้เธอขึ้นเปอร์เช่ของเขา แต่เธอกลับไม่สนใจ เธอใช้ชีวิตปกติตามเดิม เขาอยากจะตามก็เรื่องของเขา เขาทำแบบนั้นอยู่2 วัน วันที่3เขามีดอกไม้มา1ช่อ เดินตามเธอป้อยๆ เพื่อเอาดอกไม้ให้เธอ เธออายคนอื่นมาก เพราะใครๆก็ต่างมอง คุณหยุดทำแบบนี้สักทีได้ไหม รับไปสิจ๊ะ เขากลับใจเย็น นี่คุณ ฉันไม่ปลื้มหรอกนะที่คุณทำแบบนี้ อ้อ หรอ เขาทำท่าไม่สนใจ จับมือของเธอขึ้นมาเพื่อให้เธอรับช่อดอกไม้จากเขา คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย เธอชักจะหมดความอดทน แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องนั้นเลยแม้แต่น้อย รับไปสิจ๊ะ นะ นะ อุตส่าห์มาง้อแล้วนะคุณดี คุณนี่มันประสาทชะมัด ออกไปให้พ้นจากชีวิตฉัน ฉันไม่ได้อยากได้อะไรของคุณทั้งนั้น คำพูดของเธอเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา เขาเฝ้ารอดูอยู่ตรงนี้มานานแล้ว และเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าเธอมีชีวิตแบบไหนอะไรยังไง เพราะฉะนั้น ใน1สัปดาห์ต่อมาเขาหายไป เธอโล่งใจแต่รู้สึกแปลกนิดๆ เหมือนเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่วันนี้เขาหายไป แต่ตอนที่เธอเลิกงาน เธอก็รอรถเมล์อย่างที่เธอเคยทำทุกวัน แต่วันนี้มันแตกต่างจากวันอื่น เพราะมันมีผู้ชายกลุ่มหนึ่ง ขับมอเตอร์ไซค์มาจอด ในที่รอรถประจำทาง หญิงสาวมองอย่างหวาดระแวง เธอเป็นหนึ่งใน3คนที่นั่งรอรถอยู่ตรงนั้น ว่าไงจ๊ะน้องสาวคนสวย ไม่พูดเปล่า มันยังแทะโลมเธอด้วยการเข้าใกล้ และใช้มือใช้ไม้ แตะต้องเนื้อตัวของเธอ มีหญิงชรา2คนที่นั่งอยู่ตรงนั้น และผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ท่าทางหวาดกลัว ไม่มีใครคิดจะช่วยเหลือเธอแม้เธอจะเอ่ยปากขอร้อง ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย นี่พวกแกออกไปนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งความ แจ้งเลย แจ้งสิ พวกมันถลาเข้าหาเธอ แต่ตอนนั้นนั่นเองที่เทพบุตรสุดหล่อก็โผล่มา เธอถึงกับตกใจเมื่อเห็นเปอร์เช่มาจอดอยู่ข้างๆ เขาลงมาจากรถทันที พวกแกเป็นใครวะ เธอเองก็ตกใจ รีบวิ่งเข้าหาเขา ทั้งที่ปกติแล้วเกลียดเขาเป็นบ้า ฉันไม่รู้ พวกนี้อยู่ดีๆก็มาระราน ผู้หญิงที่อยู่ในท่ารถเมล์ตรงนั้นค่อยๆเดินหลบกันหายออกไป ด้วยความหวาดกลัว แต่หนุ่มรูปงามกลับยืนจังก้า พวกมันสูงแค่ 165 ถึง 170 แต่สำหรับเควินเขาเป็นลูกครึ่ง เขาสูง 180 ขึ้นไป ถึงพวกมันจะมีกัน3คนและมีมีด ที่อยู่ๆพวกมันก็ถือกันออกมา แต่เขากลับไม่ระย่นย่อ เขาปักหลักยืนขวางทาง ให้เธออยู่ทางด้านหลังเขา แกเป็นใครวะ หนึ่งใน3คนเอ่ยถามเขา เป็นแฟนของผู้หญิงคนนี้วะ เอ่ยพูด เธอเองไม่ทันตกใจกับคำพูดของเขา แต่มัวแต่กลัวมีดที่อยู่ในมือของพวกมัน และในตอนนั้นเอง เขาก็เตะทีเดียว มีดคนแรกล่วงลงกับพื้น ในขณะที่อีก2คนได้แต่มองเพื่อนที่ล้มเคเก้ไปตามเพื่อน มันเตรียมจะเข้าชาร์จเขา ในขณะนั้นเขาผลักเธอออกห่าง และเขาเข้าต่อสู้กับพวกมัน เธอไม่รู้หรอก เธอรู้แต่ว่าเขาชะงักไปเล็กน้อย มองอะไรไม่ทันสักอย่าง รู้แต่ว่าเขาโดนคมมีด เสื้อราคาแพงของเขาขาด แขนของเขาเป็นรอย เธอส่งเสียงกรี๊ด รีบหยิบโทรศัพท์มือไม้สั่น คุณตำรวจ คุณตำรวจช่วยด้วยค่ะ มีอันธพาล มันพยายามจะทำร้ายเรา ช่วยด้วยค่ะ เสียงร้องของเธอทำให้อันธพาล3คน รีบวิ่งหนีหายออกไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ของมัน แทบไม่เสียเวลาสตาร์ทเครื่องด้วยซ้ำ หญิง3คนนั้นที่แอบอยู่ค่อยๆออกมา คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ต่างคนก็ต่างเป็นห่วงเป็นใยรวมทั้งตัวเธอเองด้วย เธอเห็นบาดแผลที่แขนของเขา ฉันว่าคุณต้องไปเย็บแผลที่โรงพยาบาล แล้วฉันก็จะแจ้งความด้วย เขาพยักหน้าหงึกๆ โอเค งั้นคุณขับรถ เขาบอกกับเธอ บ้าเหรอ ฉันขับรถไม่เป็น เราเรียกรถพยาบาลไหม มีอยู่คนหนึ่งเอ่ยถาม ตอนนั้นนั่นเองมันก็ชุลมุนวุ่นวาย ตกลงว่าเป็นเขาเองที่ขับรถ ไปโรงพยาบาลด้วยตัวเอง โดยมีเธอนั่งไปเคียงข้าง หมอเย็บแผลให้กับเขา ตำรวจมาหาถึงที่โรงพยาบาลสอบถามข้อมูล เธอต้องแจ้งความ ไอ้พวกนั้นเป็นใครก็ไม่รู้ และในตอนนั้นเองเธอก็เริ่มเห็นอกเห็นใจเขา รู้ว่าเขามาช่วยเธอได้ทันเวลา โทษทีนะ วันนี้ฉันไม่ว่างต้องเข้าประชุม ก็เลยมาช้าไปหน่อย ประชุมอะไรคะ เลิกตอน2 ทุ่มเนี่ยนะ อ้าว เวลาเขาประชุมลากยาวนะเขาก็อยู่กันทั้งวันทั้งคืนละเธอ เขาพูดอย่างนั้น พูดเหมือนมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาสากลและทำเหมือนเธอเป็นคนโง่ ก็ฉันไม่รู้นี่ ก็นั่นแหละ พี่ชายเธอก็ประชุมอยู่ด้วยกับฉัน ลองถามเขาดูก็ได้ ไม่ถามหรอกว่าแต่คุณเจ็บหรือเปล่า มือนุ่มนิ่มจับมือของเขาทันที เขายิ้มนิดๆ ไม่เจ็บ เธอไม่เป็นไรก็ดีใจแล้ว เขายิ้ม อวดฟันขาวน่ารักที่สุดและเธอไม่อยากให้หัวใจกับเขาแบบนี้ คุณกลับไปพักผ่อนเถอะค่ะ ฉันเองก็จะกลับเหมือนกัน เดี๋ยวฉันขับรถไปส่ง คุณขับไหวเหรอ เขายิ้มและบอก สาวน้อย ตอนฉันมาหาหมอฉันก็ขับมาเองนะ หญิงสาวค้อนเขานิดหน่อย เพราะเธอก็ไม่รู้เหมือนกันนี่นา และแล้ว เขาก็พูดขึ้นมาในระหว่างที่พาเธอกลับบ้าน ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะต้องพาเธอไปสอนขับรถ คอยขับรถรับส่งฉันยังไงล่ะ เธอส่ายหน้าดิก ไม่เอาหรอก ที่ไม่เอาเนี่ยไม่อยากขับรถเป็น หรือว่าไม่อยากพัวพันกับฉันกันแน่ ก็ทั้งสองอย่าง เธอบอกง่ายๆ และเขาก็ยิ้ม ไม่ทันแล้ว เขาใช้ช่วงเวลานั้นทำความรู้จักกับเธอมากขึ้น หญิงสาวเริ่มเกรงใจเขาปล่อยให้เขารับส่งเธอ ในตอนนั้นนั่นเองพ่อแม่ของเธอก็เริ่มเรียนรู้และรู้จักเขา รู้ว่าเขาเริ่มเข้ามาพัวพันอยู่ในชีวิตของลูกสาวลูกเลี้ยงคนนี้ หญิงสาวเปิดตัวเปิดใจ ยอมรับเขาเข้ามาทีละเล็กทีละน้อย เธอไม่เห็นว่ามันจะติดขัดแต่คนที่มองอยู่รอบๆต่างก็รู้ว่าเขาไม่ใช่แค่คนธรรมดาส่วนเธอเป็นแค่ลูกเลี้ยง แต่เป็นลูกเลี้ยงแล้วยังไง เธออยู่ในตระกูลของผู้รากมากดี พ่อแม่ของเธอก็เป็นถึงผู้รากมากดีใหญ่โต การที่มีเธอเป็นลูกเลี้ยง มันไม่ได้สำคัญเลย พ่อของเควินตามใจลูกชาย เพราะไม่ว่ายังไง ผู้ชายคนนี้ลูกชายของเขาเดี๋ยวก็เบื่อไปเอง แต่จนแล้วจนรอดเขาก็ยังคบหากับเธออยู่ หลายเดือนผ่านไป จนกระทั่งหญิงสาวเรียนจบนั่นแหละ เขาก็มาขอมั่นหมาย จากที่เคยเป็นผู้ชายร้อนรัก มีอะไรก็เอาเซ็กเข้าแลก แต่ตอนนี้เขากลับใจเย็นเพียงเพื่อที่จะรอให้เธอขึ้นเตียงกับเขาอย่างถูกต้องตามประเพณี เขามาสู่ขอเธอ ในช่วงที่เธอหลังรับปริญญา หญิงสาวตอบรับเขาแบบสุดใจ เขาขอเธอแต่งงาน หญิงสาวก็เต็มใจอย่างเต็มที่ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนเลยว่าชีวิตของเธอจะได้พบเจอกับผู้ชายที่ทั้งรูปหล่อและดีต่อเธอ เธอไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจเป็นเพราะเธอ ที่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนฝันลมๆแล้งๆ หากจะมีผู้ชายดีๆรวยๆมาชอบ แถมยังหน้าตาดี ที่ฝันไว้เป็นจริงทั้งหมด เควินดีกับเธอและรักเธอมาก ถึงกับแต่งงานกับเธอจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย แล้วแบบนี้ เธอยังจะต้องการอะไรจากเขา งานแต่งงานแสนเลิศหรู ใหญ่โตมโหฬาร เธอไม่ต้องการแต่เขาต้องการให้เธอสมเกียรติที่สุด ในคืนเข้าหอเธอเร่าร้อนอยู่กับเขา ผู้ชายคนนี้ต้องการเธออย่างสุดจิตสุดใจ บทรักที่แสนเร่าร้อนบนเตียง ทำให้เธอรับรู้ได้ว่าเขารักเธอมากแค่ไหน เมื่อจบเกมรักความบริสุทธิ์เป็นของเขาแล้ว เขาก็สารภาพรักออกมา เธอเป็นผู้หญิงที่พี่รักที่สุด เมื่อเขาเอ่ยอย่างนั้น เธอก็กระซิบบอกเขาว่า ขอบคุณนะคะที่รัก และฉันเองก็รักคุณเหมือนกัน เรื่องนี้ควรจะจบลงด้วยดี แล้วคุณล่ะคิดว่ายังไง จบแล้วนะคะ อะไรล่ะ เมทเซ็กซี่กับหนุ่มร้อนรักนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ต่อฝากนิยายด้วยเนอะทั้งเรื่องช่องนี้นะคะ แล้วก็ช่องเหลืองนะ ฝากชมผู้สนับสนุน ฝากกดติดตาม รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ